ตั้งแต่เด็กๆแล้วที่เราเฝ้าเรียนและศึกษามาว่าโลกของเรานั้นหมุนรอบตัวเองและยังหมุนรอบดวงอาทิตย์ก่อเกิดเป็นวัน เดือน ปี และฤดูกาลต่างๆที่ดูเหมือนว่ามนุษย์โลกทุกคนนั้นจะชินกับการที่โลกหมุนเวียนไปและใช้เวลาเป็นเครื่องกำหนดการทำกิจกรรมต่างๆรวมไปถึงปรับตัวให้พร้อมรับกับอากาศที่เปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลกันได้แล้ว แต่ถ้าหากวันหนึ่งโลกของเรานั้นเกิดหยุดหมุนขึ้นมาคุณคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นและมนุษย์อย่างเรานั้นจะต้องเจอกับอะไรบ้างวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันว่าถ้าโลกหยุดหมุนจะส่งผลกระทบกับเราอย่างไร ในเอกภพอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ประกอบไปด้วยระบบของดาวฤกษ์และดาวเคราะห์น้อยใหญ่เต็มไปทั่วทั้งจักรวาลซึ่งทุกดวงที่อยู่ในจักรวาลแห่งนี้จะมีแกนกลางที่เป็นแกนหลักในการเคลื่อนที่โดยแกนที่ว่านี้จะอยู่กึ่งกลางของดาวเคราะห์นั้นๆและมันจะตรงกับบริเวณของเส้นวงโคจรด้วยเมื่อมันขับเคลื่อนตัวของมันเองให้หมุนวนรอบตัวเองก็จะเป็นพลังงานขับเคลื่อนตัวมันให้เคลื่อนที่ตามวงโคจรไปเรื่อยๆอย่างที่เรารู้กันดีอยู่แล้วว่าตามหลักการทางวิทยาศาสตร์โลกของเรานั้นจะหมุนรอบตัวเองโดยใช้ระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่างจากดาวศุกร์ที่ใช้ระยะเวลาการหมุนรอบตัวเองถึง สองร้อยสี่สิบสาม วันยาวนานมากๆดังนั้นการที่ดาวศุกร์มันจะหมุนรอบตัวเองช้าก็เลยทำให้ฝั่งที่ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ก็จะมีอากาศที่ร้อนและมีอุณหภูมิที่สูงแถมยังเป็นดาวที่มีอุณหภูมิของดาวที่สูงที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ในระบบสุริยะอีกด้วย และเมื่อมาเปรียบเทียบกับโลกของเราแล้วก็จะเห็นว่าโลกของเรานั้นมันช่างสมดุลและพอดิบพอดีเหมือนกับโลกใบนี้ถูกสร้างมาเพื่อให้สิ่งมีชีวิตอย่างเราได้ดำรงชีวิตอยู่เพราะโลกของเรานั้นใช้เวลาแค่หนึ่งวันในการหมุนรอบตัวเองดังนั้นการวนเวียนพื้นที่ของโลกเพื่อให้มาเจอกับพลังงานของดวงอาทิตย์ก็จะสลับหมุนเวียนไปในแต่ละวัน สำหรับการหมุนรอบตัวเองของโลกนั้นโลกจะหมุนรอบตัวเองด้วยอัตราความเร็วที่มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อวินาทีซึ่งจะหมุนจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกซึ่งการที่โลกหมุนรอบตัวเองนี้ไม่ได้ทำให้เกิดเฉพาะเวลากลางวันกลางคืนเท่านั้นแต่ยังทำให้เกิดเหตุการณ์น้ำขึ้นน้ำลงอีกด้วย เมื่อโลกหมุนรอบตัวเองแล้วก็จะเกิดการเคลื่อนที่ตามแนววงโคจรอย่างที่เราได้บอกไปข้างต้น ซึ่งมันก็จะค่อยๆเคลื่อนที่ไปตามแนวของวงโคจร ซึ่งวงโคจรนี้จะเป็นขอบเขตการเดินทางรอบดวงอาทิตย์ของโลก โลกใช้เวลาในการเคลื่อนที่และโคจรรอบดวงอาทิตย์ สามร้อยหกสิบห้า วัน โดยใช้ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อวินาที การโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ก่อให้เกิดเป็นฤดูกาลต่างๆมากมาย ซึ่งปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นมาหลายล้านปีแล้ว และมนุษย์เรารวมถึงสิ่งมีชีวิตบนโลกเริ่มชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้ จนไม่อยากจะคิดว่าหากวันหนึ่งแกนของโลกเกิดการสูญเสียพลังงานครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้โลกนั้นไม่ยอมหมุนรอบตัวเอง โลกของเรานั้นจะเกิดอะไรขึ้น และมนุษย์จะได้รับผลกระทบอย่างไรบ้าง หนึ่ง อุณหภูมิของโลกจะเปลี่ยนไป ในทุกวันนี้ที่โลกหมุนรอบตัวเองนั้น ทำให้เรารับความอบอุ่นจากดวงอาทิตย์อย่างสมดุล เพราะพื้นที่บนโลกจะหมุนเวียนได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์เท่าๆกันในแต่ละวัน แต่ถ้าหากโลกหยุดหมุนขึ้นมา จะมีพื้นที่ฝั่งหนึ่งได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ และอีกฝั่งหนึ่งจะไม่ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ ซึ่งมันจะเกิดขึ้นตลอดเวลา เป็นกลางวันที่ไม่มีวันใดได้เจอกับกลางคืน และเป็นกลางคืนที่ไม่เคยได้เจอกลางวัน ความร้อนฝั่งที่โดนแสงอาทิตย์ก็จะถูกเก็บพลังงานสะสมไว้ จนอุณหภูมิของพื้นผิวนั้นเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ จนอาจจะคล้ายกับดาวศุกร์ และฝั่งที่ไม่ได้รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ก็จะหนาวเย็น และไม่มีทางได้พบกับความอบอุ่น ซึ่งแน่นอนว่าหากโลกเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกก็ไม่สามารถอยู่ได้อย่างแน่นอน สอง เกิดพายุครั้งรุนแรง เพราะตลอดระยะเวลาที่โลกหยุดหมุนรอบตัวเองนั้น ก็จะมีแรงลมต่างๆที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกับการหมุนรอบตัวเองของโลก แต่ถ้าโลกหยุดหมุน ลมนั้นไม่ได้หมุนไปพร้อมกับโลก ดังนั้นแรงของลมจะมากกว่าเดิม ก่อให้เกิดการแปรปรวน อากาศจะไหลเวียนแบบรุนแรงมากขึ้น จะเกิดลมพายุขนาดใหญ่ที่มีความลมแรงสูงมากๆ ซึ่งมันจะพัดพาทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกให้หายวับไปกับตา รวมถึงลมพายุนั้นจะพัดพาน้ำในมหาสมุทรให้ก่อเกิดเป็นคลื่นยักษ์ขนาดใหญ่ หรือกลายเป็นสึนามิถล่มพื้นที่ดิน สร้างความเสียหายอย่างรุนแรง สาม โลกจะสูญเสียแรงโน้มถ่วง การที่โลกหยุดหมุนรอบตัวเองนั้น แสดงว่าแกนโลกมีปัญหาและเกิดการสูญเสียพลังงาน ซึ่งนั่นเองจะทำให้แรงโน้มถ่วงที่เคยยึดเหนี่ยวสิ่งต่างๆบนโลกไว้ ก็จะไม่สามารถยึดเหนี่ยวอะไรไว้ได้ ทุกอย่างจะลอยเคว้งในอากาศ แม้กระทั่งพื้นดิน ซึ่งก็จะทำให้โลกนั้นแตกสลายในที่สุด สี่ เกิดรังสีรุนแรงทำลายโลก เพราะถ้าโลกหยุดหมุนแล้วนั้น นอกจากสภาพอากาศ สภาพแรงโน้มถ่วงที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนั้น สนามแม่เหล็กก็ยังเปลี่ยนแปลงไปอีกด้วย ซึ่งการที่สนามแม่เหล็กเปลี่ยนแปลงไปนั้น จะทำให้โลกปล่อยรังสีแกมมาออกมา ซึ่งมันเป็นรังสีที่มีพลังงานทะลุทะลวงสูงมาก สร้างความอันตรายให้กับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลก และจะทำให้โลกนี้ไม่สามารถมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้อีกต่อไป เห็นไหมล่ะว่าสิ่งมีชีวิตต่างๆที่เกิดขึ้นหลังจากการที่โลกนั้นหยุดหมุนมันน่ากลัวจริงๆ เพราะผลลัพธ์ที่สุดแล้วคือเราและสิ่งมีชีวิตไม่มีที่อยู่และไม่สามารถดำรงชีวิตได้ และเมื่อถึงคราวนั้นโลกก็ต้องถึงคราวดับสูญ ถ้าถามว่าเหตุการณ์เหล่านี้สามารถเกิดขึ้นได้ไหม ตอบได้เลยว่าเป็นไปได้ แต่เป็นไปได้น้อยมากๆ ตราบใดที่พลังงานของจักรวาล พลังงานของกาแล็กซี่ และพลังงานของระบบสุริยะยังอยู่ แกนโลกของเราก็คงยังไม่เกิดการสูญเสียพลังงาน จนหยุดหมุนแน่นอน ขอขอบคุณที่มาสาระดีๆแบบนี้จากเว็บไซต์ EduHub